ช่วงนี้มีหลายคนนะฮะที่ถามคำถามเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของความกลัวนะไม่ว่าจะเป็นกลัวการพูดในที่สาธารณะกลัวสัตว์บางชนิดกลัวอะไรแปลกนะครับหรือกลัวอะไรที่มันไม่ควรจะกลัวนะะซึ่งเราจะไม่ไปตัดสินนะฮะว่ามันประหลาดแค่ไหนนะเพียงแต่เราจะมารับรู้ความจริงกันว่าความกลัวเนี่ยนะฮะเป็นสิ่งที่สามารถที่จะก้าวข้ามได้และแน่นอนครับคําถามต่อไปคือก้าวข้ามอย่างไรอันนี้แหละครับ คือสิ่งสำคัญที่อยากจะให้เป็นหัวข้อของวิดีโอนีนค้ความกลัวทุกชนิดเนี่ยจะถูกก้าวข้ามได้ด้วยสิ่งเดียวเท่านั้นครับคือการ,รเผชิญหน้ากับมันแน่นอนว่าความกลัวเนี่ยสามารถที่จะถูกทำลายหรือแก้ไขได้ด้วยหลายๆเทคนิคครับบางคนก็บอกให้ไปทำอย่างงู้นทำอย่างนี้ทำอย่างนั้นซึ่งผมไม่เขียนนะมันก็อาจจะมีหลายวิธีมันมีหลายประตูหรือหลายเส้นทางที่จะนำไปสู่เดสติเนชันหรือว่าจุดหมายเดียวกัน เสมอนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรเลยอเรื่องความกลัวแต่สิ่งหนึ่งที่ไม่มีวันสามารถถูกนําออกไปจากสมการแก้กลัวได้คือความจริงที่ว่าความกลัวจะถูกลดหรือมันจะหายไปก็ต่อเมื่อเราเดินเข้าหามันมันไม่เคยลดจากการที่เราหนีมันนะครับเอาล่ะผมจะมีตัวอย่างให้ดูหลายๆแบบมาค,คือความกลัวเนี่ยผมอยากจะเทียบให้ฟังเหมือนกับเป็นปีศาจชนิด ซึ่งปีศาจชนิดเนี้ยมันมีลักษณะนี้ครคือมันจะอยู่ไซส์หรือขนาดของมันเนี่ยจะอยู่แค่ประมาณกำปั้นเดียวเท่านั้นแต่หลังจากเมื่อไหร่ก็เราแต่ที่เราหลับตาเนี่ยมันจะบูมมันจะขยายตัวขึ้นแล้วเมื่อเราหลังหนีมันเนี่ยมันจะขยายขึ้นอีกยิ่งเราวิ่งหนีมันนะรานนี้มันมันใหญ่ทั้งโลกเลยฮะใหญ่ครับใจอ่ะใหญ่ครับใจจำไว้นะคำนี้ ยิ่งเราหนียิ่งเราเดินยิ่งเราหันออกยิ่งเราหลับตายิ่งเราปฏิเสธยิ่งเราปัดออกไปความกลัวจะขยายใหญ่นี่คือลักษณะของปีศาจในความกลัวมันเหมือนกับหมอกควันที่แบบมันพุ่งขึ้นสูงแล้วแบบดูโอ้ดูน่ากลัวมากนะฮะดูจากไกลๆแบบโอ้นี่มันควันอะไรนี่มันเปดูนะฮะหมอกโบบแต่แบบแต่พอเดินเข้าไปฮะพอเดินเข้าไปปุ๊บไม่มีอะไรเดินเข้าไปในหมอก เอามือปัดหมอกมันปัดไม่ได้เลยฮะมันไม่มีแก่นสารความกลัวเนี่ยมันมีภาษาอังกฤษคำหนึ่งผมชอบมากเขาบอกว่า fear is nothing but a, an emotion นะครับเมื่อเราเข้าไปอ่าผมจำนะ fear is but a layers of fear being afraid of itself นะครับมันจะงงนิดนึงแต่ผมอธิบายให้ฟังก็คือเขาบอกว่าความกลัวเนี่ยมันไม่ใช่อะไรเลยนอกจากความกลัวนั่นแหละ ที่มันกลัวตัวของมันเองทับซ้อนกันไปทับซ้อนกันไปทับซ้อนกันไปนะครับยิ่งเราหนีมันก็ยิ่งนอกครับยิ่งขยายใหญ่ขึ้นยิ่งเราสมมติว่าครั้งแรกที่เราขึ้นไปพูดบนเวทีสาธาระหรือแม้เราไม่เคยขึ้นไปพูดก็แล้วแต่นะแล้วเราก็สร้างภาพขึ้นมาว่าโอ๊ยตอนแรกของอกวมันบอกแล้วเท่ากับปั้นแต่เราสร้างภาพขึ้นมาเราโอ้ยไม่เอาไม่เอาหนีมันไม่อยากทําไม่เอามันดูกลัวครั้งแรกที่เคยทําเคยโดนว่าเคยโดนด่ามา ตอนนี้มันก็จะขยายใหญ่ขึ้นแล้วพอเรายิ่งไม่ทําเรายิ่งปฏิเสธเราก็ยิ่งกลัวแล้วมันก็ยิ่งขยายใหญ่ขึ้นแล้วพอเราไม่เคยฝึกเราก็รู้สึกว่าเราก็ยิ่งทําไม่ได้แล้วมันก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วเราก็วิ่งหนีมันแล้วมันก็ใหญ่ขึ้นพอคนมาเชิญเราไปพูดเราปฏิเสธเราก็เลยไม่เคยได้ก้าวข้ามความกลัวแล้วมันก็ใหญ่ขึ้นเป็นอย่างเงี้ยครับวงจรเป็น v i c i เซอ circle หรือวงจรอุบาทเป็นความกลัวที่กลัวตัวของมันเองทับซ้อนเหมือนหัวหอมอะที่มันที่มันเป็นหัวหอมหลายๆเปลือกหลายๆชั้น ต,ต,ต,ต่อต่อต่อซ้อนกันแต่พอปลอกบอกหัวหอมไปนะฮะสุดท้ายจะหาเม็ดจะหาแก่นหัวหอมอ่ะไม่มีหาไม่เจอนะครับหัวหอมไม่มีแก่นเหมือนความกลัวมันสร้างทบกันขึ้นมาจากจิตใจและความคิดของเราเองถ้าถามว่าถามให้ลองชี้ไปนะฮะว่าเฮ้ยความกลัวอยู่ตรงไหนชี้สิคุณอาจจะชี้ว่าสมมติคุณเป็นคนกลัวคุณเป็นคนกลัวดอกไม้นะฮะ ป้าดีเนอะคงไม่มีคนกลัวดอกไม้นะฮะพอดีผมเห็นดอกไม้อตกอยู่ตรงพื้นสมมติว่าเป็นคนกลัวดอกลันลันทมเนี่ยผมถามว่าคนที่กลัวดอกลันทมอ่ะถ้าผมถามให้เขาชี้ว่าความกลัวอยู่ตรงไหนอ่ะแล้วเขาชี้ที่ดอกลันทมอ่ะมันผิดหรือถูกมันผิดถูกไหมฮะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยดอกลันทมไม่ได้มีความกลัวอยู่ยังผมเนี่ยไม่ได้กลัวดอกลันทมผมก็มาผมก็มาติดอูได้เพราะผมไม่ได้กลัวมันเพราะฉะนั้นดอกลันทมไม่ได้มีความกลัวอยู่ในตัวของมันมันก็เป็นแค่ดอกลันทม ความกลัวที่แท้จริงของคนที่กลัวดอกลั่นทมอยู่ในหัวของเขาเองถูกไหมครับอยู่ในสมอง,ของเขาเองความกลัวเป็นสิ่งที่สร้างขึ้นมาด้วยความคิดทําไมคนที่นอนหลับอยู่ต่อให้เขากลัวหอยทากนะครับสมมติคือผมเป็นคนเป็นคนกลัวหอยทากเนี่ยแต่ผมก้าวข้ามมันมาได้นะฮะด้วยการเผชิญหน้ากับมันนี่แหละสมมุติว่าคุณเป็นคนกลัวหอยทากแล้วมีคนหอยทากเป็นคนนาหอยทากไปวางไว้ตรงพุงของคุณตอนที่คุณนอน ตอนนั้นคุณหลับสนิทเลยถามว่าคุณจะกลัวไหมไม่กลัวเพราะฉะนั้นความกลัวอยู่ในหอยทากหรืออยู่ในความคิดของคุณมันอยู่ในความคิดนะครับเพราะว่าพอเราตื่นขึ้นมาแล้วเราเห็นหอยทากที่อยู่บนพุงเท่านั้นแหละโอ้นะครับวิง่งกรี๊ดหัวใจจะวายตายน้ำลายไหลน้ำตาหุ่นน้ำหูน้ำตาไหลฉี่แตกนะครับเพราะว่าพอเราตื่นปุ๊บความคิดเกิดเพราะความคิดเกิดความปรุงแต่งอะไรมากมายโอ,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 โอ้มันเกิดขึ้นมา เพราะฉะนั้นความจริงที่เราต้องจาไว้เสมอจนวนตายคือความกลัวมีอยู่ในความคิดเท่านั้นเท่านั้นคุณหยุดคิดได้หรือคุณคิดน้อยลงได้ไม่ไห่ความกลัวจะลดลงเองโดยอัตโนมัตินั่นคืออันที่หนึ่งอันที่สองคือทุกครั้งที่คุณเผชิญหน้ากับมันเผชิญหน้าความกลัวความกลัวจะตัวเล็กลงบอกแล้วว่าจากความกลัวที่ใหญ่ขนาดน,นี้ เมื่อเราตัดสินใจเช่นแต่ก่อนเนี่ยผมเป็นคนนะฮะตอนที่ประมาณอยู่มัธยมพูดไม่เก่งนะพูดบนเวทีพูดไรโดนดาน่าโดนคือโดนรุ่นพี่ว่าว่าเป็นตัว่วงเป็นอะไรมากมาสารพัดก็เลยกลัวการพูดคนที่สาธารณะมาตลอดในที่สาธารณะมาตลอดแต่พอเราเอ้ยไม่ได้แล้วเราต้องมาเชิญหน้ากับมันเราก็พยายามเป็นพี่ครับเพื่อที่จะพูดให้เก่งให้ได้แล้วพอเราสามารถพิสูจน์ตัวเองได้ว่าเออเราสามารถพูดในที่สาธารณะได้ความกลัวเวทีก็ลดน้อยลงน้อยลงน้อยลง พอเราผิดพลาดมันก็อาจจะกลัวเพิ่มขึ้นมาอีกแต่ความจริงก็คือเมื่อเราเผชิญหน้ากับมันเนี่ยเราจะรู้ว่าความกลัวล้วนเป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาแล้วมันลดลงได้ทุกครั้งที่เรายอมที่จะมองหน้ามันจังๆลืมตามันพอเห็นผีวิ่งหนีผีผีวิ่งตามนะแต่พอ<ต><ผ>เห็นผีจ้องหน้าผีเดินเข้าไปแก้จเจาอะไรกับฉันมันไม่คือผีมันฆ่าคุณไม่ได้นี่หรอปะฮะคือ แต่ผมก็ไม่รู้นะจจะมีผีที่ฆ่าคนนรือกป่าแต่หนังผีส่วนใหญ่่ะหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราเคยอ่านมาเรื่องผีอะคนจะวิ่งหนีตลอดคนจะแบบอแล้วผีมันก็ยิ่งได้ใจยิ่งตามยิ่งอมีลูกน้องมีป้าบัวคอแตกแต่ถ้าเรากล้าเผชิญหน้ากับสิ่งที่เรากลัวไม่ว่าจะผีหรืออะไรก็แล้วแต่มันคือสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาเองเพราะฉะนั้นเมื่อเราเดินเข้าไปถ้าควันมันอยู่ตรงเนี้ยถ้ามองมันอยู่ตรงเนี้ยแล้วเราเดินเข้าไปเราเข้าไปอยู่ในหมอก ล้วเรามองหันกลับไปเราจะเห็นท่ันทีว่ามันไม่มีอะไรเลยหมอกเป็นแค่สัเป็นแค่สสารอบล่าวโลง่ลงๆที่เรากลัวไปเองซึ่งเหมือนกับความกลัวทุกชนิดเพราะฉะนั้นการก้าวข้ามความกลัวคือการเผชิญหน้ากับมันเสมอค่อยๆค,ครับเขามีวิธีที่เรียกว่า systematic desensitization เป็นวิธีทางจิตวิทยาที่ทําให้เราเก้าวข้ามความกลัวโดยการคิดถึงมันในจินตนาการก่อนอย่างเช่นถ้าเกิดคุณเป็นคนกลัวกลัวการเข้าไปคุยกับคนคนหนึ่งคนแปลกหน้าแล้วกันคุณกลัวการคุยกับคนแปลกหน้าแทนที่คุณจะเข้าไปแบบวันนี้ฉันจ้กเข้าข้ามความกลัวต้องคุยกับคนแปลกหน้าได้สิบคนมันก็เกินไปหน่อยฮะเหมือนคนที่บอกว่าฉันอยากจะเป็นฉันอยากจะวิ่งร้อยเมตรให้ได้เหรียญทองแล้วก็เลยไปลงแข่งวิ่งร้อยเมตรระดับประเทศเลยอย่างเงี้ย แล้วคุณหวังจะชนะเงี่ยมันก็ไม่ค่อยฉลาดถูกไหมครับคุณต้องค่อยๆเริ่มครับค่อยๆพัฒนากล้ามเนื้อก็เหมือนจิตใจครับกล้ามเนื้อกายก็เหมือนกล้ามเนื้อใจมันต้องถูกค่อยๆพัฒนาค่อยๆเริ่มจากการโอเค,คอเผชิญหน้ากับมันในจินตนาการก่อนฝึกฝนล,ลองคิดดูนะฮะว่าเอ,อ๊การที่เราเข้าไปคุยกับคนแปลกหน้านะครับหรือการสมมุติว่าเราเป็นคนกลัวเราเป็นคนกลัวงูเราก็ลองคิดภาพงูดูเอาตัวเล็กๆก่อนก็คิดมันไปนะครับอืมลักษณะเป็นอย่างนี้ แล้วมองเข้าไปในจิตใจของตัวเองอย่าไปหนีครับอย่าไปหนียิ่งหนีความกลัวยิ่งตัวใหญ่ความกลัวกินการกลัวเปนาาน็นอาหารนะครับจําไว้พอคิดถึงมันแล้วก็เข้ามาดูในจิตใจของตัวเองจําไว้นะครับนี่คือคุณแจกุญแจเลยก็คือว่าเวลาที่เรากลัวอะไรก็แล้วแต่อย่าไปคิดถึงสิ่งที่กลัวแต่ให้กลับมาดูที่ตัวเออคล้องจองด้วยนะเดี๋ยวผมจะไปทําคําคมเลยว่าอย่าไปคิดเมื่อกลัวอย่าไปคิดถึงสิ่งที่กลัว ให้กลับมาดูตัวของเราเองและเราจะเห็นครับว่าสิ่งเดียวที่สร้างความกลัวขึ้นมาคือตัวของเราไออารมณ์ต่างๆไอท้องมวนหัวใจเต้นแรงเหงื่อม่านตาถ้าเราผ่อนคลายมันงียครับเราทําให้ทุกอย่างมันเหมือนกับตอนที่เรากล้าหาญนะครับหายใจลึกๆทําหน้านิ่งๆทาตัวให้มันสบายๆผ่อนคลายสังเกตว่า ทุกอย่างมันจะตึงเวลาเรากลัวผ<น>่อนคลายมันทําให้เหมือนกับเราเนียยย่ยอยู่ในสภาวะที่กล้าหาญแล้วแล้วเราจะเห็นเองครับว่าส่วนใหญ่ความกลัวของสมองเกิดจากการที่มันค like so <Maybe. S 2> like you ิดว่ามันไปมันไปได้รับสัญญาณจากร่างกายว่าร่างกายเรากลัวเนี้ยสมองมันก็เลยแบบเพ้อกลัวเนี่ยแค่ผมทําแค่นี้ผมรู้สึกกลัวแล้วนะเนี่ยแค่ผมทําแบบทําแซงทํามันกลัวเมื่อกี้ที่ทําให้เห็นอะสมองมันก็เริ่มรู้สึกกลัวตามเพราะว่าสมองมันจะรับฟีดแบ็กหรือรับ ผลกระทบจากร่างกายของเราเนี่ยเสมอนะครับเขาเรียกว่าไบโอฟีดแบกนครับทางภาษาจีววิทยาแต่ถ้าเราทำลักษณะให้เหมือนตอนที่กล้าหารแล้วคนที่กล้าหารคือนิ่งสงบหายใจลึกกล้าเนื้อผ่อนคลายพร้อมยิ้มที่มุมปากเล็กน้อยใจเย็นเนตาขวันกล้ามเนื้อทุกส่วนรองเืล่อตนตัว รับแต่ทุกอย่างเมื่อเราทําแบบเนี้ยสมองของเราจะเฮ้ยเฮ้เรากล้านี่หว่าเฮ้เราพร้อมนี่หว่าแล้วสารที่หลั่งออกมาในสมองที่เรียกว่าอะมิกดาลาหรือเป็นสมองเม็ดถั่วที่ใช้ควบคุมความกลัวเนี่ยมันจะหลั่งออกมาน้อยมากหรือไม่หลั่งออกมาเลยครับนี่คือความจริงที่เราไม่รู้เกี่ยวกับความกลัวซึ่งขอสรุปไว้อีกทีนะฮะเดี๋ยววิโอนี้จะยาวเกินไปจะบอกแล้วเรื่องความกลัวนี่พูดได้ทั้งวันคมันเป็นเรื่องสําคัญมากแต่โดยสรุปคือ หนึ่งจำไว้ว่าความกลัวมีอยู่ในแค่ในความคิด 2. ความกลัวจะหายไปหรือลดลงได้ด้วยการเผชิญหน้ากับมันเท่านั้นและค่อยๆเผชิญหน้าไม่จาเป็นต้องหักปิดครับค่อยๆทําไปทีละขั้นค่อยๆทําให้ตัวเองหายกลัวแล้วเราจะดีขึ้นและ3ส,สุดท้ายคือถ้าเราทําร่างกายของเราให้เป็นเหมือนกับร่างกายที่กล้าหาญเราก็จะรู้สึกกล้า,าถ้าเราทําร่างกายของเราให้เต็มไปด้วยความกลัว ให้รู้สึกเหมือนตอนที่เรากลัวเราก็จะรู้สึกกลัวไปด้วยหน่วยไอย้ไม่ใช่อ่าโอทับสปาร์ตันเนี่ยฮะของเรื่องที0ัหลายคนอาจจะเคยดูนะครับพวกสปาร์ตันนะครับเขามีเคล็ดลับที่เรียกว่าการตัดฟีโบคลิ r คลอสฟีโบแปลว่าความกลัวคลิคลอสแปลว่าวงจรนะครับการตัดความกลัวงเขาเนี่ยก็คือการฝึกทําให้ร่างกายหายกลัว กองทัพสปาร์ตันนี่มาจากหนังสือเรื่องเก t e ออฟไฟเออนะครับซึ่งเป็นหนังสือที่หนังเรื่อง3 0ีเอาไปทําอีกทีนึงเพราะบอกว่าหน่วยกองทัพสปาร์ตันสามารถทําให้ตัวเองหายกลัวและเป็นนักรบที่แข็งแกร่งได้ไม่ใช่เพราะเขาไม่กลัวเลยเพราะคนไม่กลัวเลยคือคนตายครับคนไม่กลัวเลยคือคนที่ไม่มีชีวิตไปแล้วคนทุกคนถ้ายังมีชีวิตอยู่ต้องมีความกลัวอยู่บ้างแต่เราไม่ทําให้ความกลัวนั้นมาครอบงำใจของเราด้วยการที่เรา ควบคุมร่างกายควบคุมลมหายใจและรู้ซึ้งถึงความจริงที่ว่าทุกอย่างอยู่ในนี้อันตรายมีอยู่ในโลกแต่ความกลัวมีอยู่แค่ในใจถ้าเรารู้เคล็ดลับสามเคล็ดลับนี้และใช้เคล็ดลับนี้ไปเรื่อยๆรับรองครับว่าไม่ว่าจะเป็นหอยทากไม่ว่าจะเป็นงูไม่ว่าจะเป็นการพูดในที่สาธารณะไม่ว่าจะเป็นการเข้าไปคุยกับหัวหน้าหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เรากลัวมันจะลดน้อยลงทันทีและวันหนึ่งเราจะเข้าใจความจริงที่ว่า ชีวิตที่มีความสุขมากที่สุดไม่ใช่ชีวิตที่ไม่มีความกลัวอยู่เลยแต่คือชีวิตที่สามารถอยู่กับความกลัวได้โดยเป็นนายเหนือหมันขอให้ทุกคนมีชีวิตแบบนั้นครับโชคครับ